ล่าสุดครับ Hyundai ประเทศไทยได้ปล่อย Official Teaser ของ All New Hyundai Santa Fe Hybrid ซึ่งเป็นรถ SUV 7 ที่นั่ง และนับเป็นเจเนอเรชันที่ 5 ที่คราวนี้ได้ฉีกทุกการออกแบบจากรุ่นเดิมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และเตรียมจะเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 กรกฎาคม 2025 นี้ครับ และถือว่ายังเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Mazda CX-8
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ซึ่งไฮไลท์ของ All New Hyundai Santa Fe Hybrid นั้น จะมากับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Multi-Link พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 20 และ 21 นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด 255 45 R20 และขนาด 245 45 R21 ครับ โดยขนาดและมิติตัวรถนั้นจะมีความยาวอยู่ที่ 4,830 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,770 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,815 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมก็จะพบว่า All New Hyundai Santa Fe รุ่นใหม่จะยาวขึ้น 45 มิลลิเมตร สูงขึ้น 60 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะยาวขึ้น 50 มิลลิเมตร และเมื่อเทียบกับคู่แข่งในพิกัดเดียวกันหรือใกล้เคียงนั้น ก็จะมีความใกล้เคียงกับ Kia Sorento และ Mazda CX-8 ครับ ส่วนภายในห้องโดยสารก็มากับความหรูหราไม่แพ้กับค่ายอื่นเช่นกันครับ โดยหลังคาซันรูฟจะเป็นแบบ 2 ตอน ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ผ้าหลังคาแบบหนังกลับ ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย 2 ตำแหน่ง มาตรวัด Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วแบบ TFT LCD และหน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด 12.3 นิ้ว แบบ curve ช่องเชื่อมต่อ USB Type C จำนวน 5 ตำแหน่ง ระบบเสียงรอบทิศทาง Premium Audio ของ Bose และลำโพง 12 ตำแหน่ง พร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold และระบบสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมท ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แบบแยกอิสระซ้ายขวา ส่วนเบาะนั่งจะเป็นแบบ 3 แถว เบาะนั่งจะหุ้มด้วยหนังแนปป้า และเบาะคู่หน้าจะปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันปรับเอนนอนได้ ระบบปรับอากาศที่เบาะนั่งคู่หน้า และระบบอุ่นที่เบาะนั่งคู่หน้า ส่วนเบาะนั่งแถวที่ 2 นั้นจะเป็นแบบ captain seat และเบาะนั่งแถวที่ 2 จะปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมที่วางแขนแบบแยก ทีนี้ครับ เรามาดูด้านขุมพลังที่คาดว่าจะนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยกันบ้างครับ โดยตัวรถจะมากับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 1.6 ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบ โดยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor ซึ่งเมื่อทำงานร่วมกันจะได้พละกำลังรวมอยู่ที่ 235 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 367 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยจะทำงานผ่านแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.4 กิโลวัตต์อาวครับ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยก็อัดแน่นมาไม่แพ้กับค่ายอื่นเช่นกันครับ โดยจะมากับระบบช่วยเตือนและควบคุมพวงมาลัย เมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบกล้องมองภาพในจุดอับสายตา ระบบเตือนผู้ขับขี่เมื่อมีอาการเหนื่อยล้า ระบบเตือนเมื่อคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบช่วยเตือนเมื่อเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านเมื่อขณะถอยจอด ระบบช่วยเตือนเมื่อเบรกอัตโนมัติขณะถอยจอด ระบบป้องกันการออกจากรถ เมื่อมีรถวิ่งผ่านมาด้านข้าง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Stop and Go และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาเป็นต้นครับ และสำหรับการทำตลาดในประเทศไทยบ้านเรานั้นของ All New Hyundai Santa FE Hybrid จะถูกนำเข้ามาจากประเทศอาเซียน โดยในรุ่น 1.6 Hybrid ในประเทศอินโดนีเซียนั้นได้เปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,805,000 บาทครับ ส่วนประเทศไทยบ้านเรานั้นต้องมารอลุ้นกันในวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2025 นี้ ว่าจะทำราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และจะสามารถจับต้องได้หรือไม่ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ